กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับวันนี้เป็นวันที่มีความหมายนะครับเราสนทนาเรื่องของ เดินด้วยกันนำพาสันติเดินเจริญเมตตาในแผ่นดินนะครับ จากเบตงถึงเชียงรายนะครับ สนทนาอยู่กับตัวแทนจาก พี่น้องศาสนาคริสต์นะครับอาจารย์จักริด นะครับจากศาสนาฮินดูนะครับอาจารย์พราหมณ์ จากพี่น้องชาวซิกข์นะครับ อาจารย์อนันต์นะครับแล้วก็จาก ศาสนาอิสลามนะครับอาจารย์ฟาวซีนะครับท่านมาจากสถาบัน วัสติยะนะครับเพื่อสันติและการพัฒนาสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับสนทนาอยู่กับหลวงพี่สุธรรม เมื่อเบรกแรกเนี่ยสนใจมากเราได้เห็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ในลิเบียมาแล้วนะครับใครอยากสนใจก็ตามกันเอาเอง โครงการเดินด้วยกันนำพาสันติถามหลวงพี่สุธรรมนะครับเริ่มเดินยังไงเนี่ยจากเบตงเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทกันแล้วในเดือนนี้อ่า
ก็จาก ใต้ไปเหนือจะเป็นระยะที่สองระยะแรกเราเดินจากตะวันตกไปตะวันออกจากแม่สอดไปมุกดาหารเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จภารกิจแล้ว
แล้วก็กำลังจะเริ่มเดินระยะที่สองก็คือจากใต้ใต้สุดไปเหนือสุดก็คือเริ่มเดินจากชายแดนเบตงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
สิบสามพฤศจิกายนนะครับเริ่มสตาร์ทจากเบตง
ครับ ครับแล้ว
ณเวลา
ก็บ่ายสามโมงนะ
บ่ายสามโมง
ครับแล้วก็เดินผ่านสามจังหวัดจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีแล้วก็ขึ้นมา
อืม
หาดใหญ่แล้วก็เข้าสงขลานครแล้วขึ้นมากรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วจากนี้ก็ขึ้นไป พิษณุโลกเชียงใหม่แล้วไปสุดที่เชียงรายที่ด่านชายแดนเชียงของนะ
นี่ถ้าเกิดว่าคนตามหลวงพี่เป็นหมื่นเป็นพันจะทำยังไงเนี่ยก็เดินไป
ก็เดินด้วยกัน
ก็คิดว่า เอ่อเรื่องหลักก็คือว่า
ค่ำไหนนอนนั่น
ครับใช่เดินเดินค่ำไหนนอนนั่นนะฮะก็เดินวันละประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับ
อืม ห้าสิบกิโลเมตร
ครับก็เพื่อที่จะส่งสารแห่งสันติภาพให้พี่น้องชาวไทยได้ร่วมกันสร้างสันติภาพร่วมกัน เพราะจริงๆแล้วหน้าที่ในการสร้างสันติภาพเนี่ยไม่ใช่แต่หน้าที่เพียงของรัฐบาลหรือว่าสสหรือสวเท่านั้น
ครับ
แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกศาสนิกชน
ครับ
ทุกๆคนต้องมาร่วมกันสร้างสันติภาพร่วมกัน เริ่มจากสร้างสันติภายในภายในใจของเราก่อนนะครับ ตั้งตนให้มีสติเมื่อมีสติก็จะมีสันติเกิดขึ้นรู้จักที่จะรู้เห็นตามที่เป็นจริงมีปัญญาให้เห็นว่าความเมตตานั้นคือความสุขที่แท้จริงเพราะว่าถ้าเราไม่มีความเมตตาและเราขาดศีลธรรมมีแต่การโกรธกันเกลียดกันว่าร้ายกัน นั่นแหละคือต้นเหตุแห่งความทุกข์นะครับ
ครับ
เมื่อเราโกรธใคร เราเกลียดใคร เราว่าร้ายใคร เราจะทุกข์ก่อน แล้วก็นำพาความทุกข์นั้นไปให้กับครอบครัว ไปให้กับสังคม และสุดท้ายก็นำไปสู่ความไม่สงบสุขของประเทศชาติ แต่ในทางกลับกันถ้าเราเจริญศีลธรรม เราทำจิตให้มีเมตตา เมื่อจิตของเรามีเมตตาเราก็จะมีความสุข แล้วก็จะส่งความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว ส่งความสุขให้กับทุกคนในสังคม ทุกอำเภอทุกหมู่บ้าน
ครับ
เมื่อทุกอำเภอทุกจังหวัดมีความสุขร่วมกัน ประเทศชาติก็เกิดสันติสุข นี่คือสิ่งที่พวกเราทั้งห้าศาสนาเนี่ยมีความปรารถนาจะให้เกิดขึ้นกับสังคมไทย
ครับ อาจารย์ฟอบซีครับเนี่ยจะเดินจากภาคใต้
ครับ
อาจารย์ฟอบซีอยากจะบอกอะไรถึงพี่ๆน้องๆในสามจังหวัดอ่าอ่าอ่า
ครับ ก็ด้วยบริบทที่เราเคยคุยกันนะครับหมายถึงว่าเราก็คุยกันว่าในรูปแบบที่เป็นการเดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบที่อ่าเป็น อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่น้อง นะครับเอ่อทั้งไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่อย่างเดียว เราคุ้นชินกับการวิ่ง นะครับแล้วก็ช่วยเหลือโรงพยาบาล เราคุ้นชินกับการเอ่อ
อ่า
ถีบจักรยาน
ครับ
นะครับจัดกีฬาเป็นอีเวนต์เป็น sport club เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพมิติเหล่านั้นเราก็เรียกร้องเพื่อจะให้คลับเหล่านั้นเนี่ยมาร่วมกันดูแลสุขภาพนะครับคนที่เขาทำธุรกิจทางด้านนี้เขาอาจจะได้ในเรื่องของการจัดการอีเวนต์ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ลักษณะของการเดินก็มีคนทำเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่เดินในลักษณะของการนำธรรมะหรือแสดงแบบอย่างแห่งสันติภาพเนี่ยเป็นการเดินที่มีเป้าหมายมากกว่าที่เราจะเป็นลักษณะของการจัดอีเวนต์
ครับ
ที่มุ่งหวังหรือนำไปสู่การได้ผลประโยชน์บางสิ่งที่เรากำลังเดินไปข้างหน้า ฉะนั้นผมเชื่อมั่นนะครับว่าในความบริสุทธิ์ใจของ ทั้ง ห้า ศาสนานะครับที่เราเองได้ออกแบบกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเพื่อนำหัวใจ คือทุกคนเดินด้วยหัวใจ และทุกคนก็พยายามที่จะพังกำแพงความต้องการใดๆ เอ่อออกไป ยกเว้นนะครับความต้องการที่อยากจะเห็นว่าพี่น้องผองเพื่อนเนี่ยหรือคนในชุมชน คนในกำปงในภาษามลายูเนี่ยนะครับ
อ่า
คนในท้องถิ่นในชายแดนใต้นะครับได้เห็นคุณค่าของการลงทุนด้วยร่างกาย คุณค่าของการลงทุนด้วยรอยยิ้ม คุณค่าของการลงทุนด้วยผู้นำทุกศาสนาที่เขาเห็นจุดร่วมด้วยกันนะครับว่านี่คือทางออกประการหนึ่ง เชิงรูปธรรมที่เราสามารถที่จะจับมือร่วมกันได้ ที่เราเรียกว่าการผลักดันให้คุณธรรมในศาสนานั้นให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุด นั่นก็คือหนึ่งในรูปธรรมนั้นก็คือเราเดิน ด้วยกันนำพาสันตินะครับ
ครับ พี่พี่จักริดครับ
ครับผม
ค่ำไหนนอนนั่น อ่ามีการจัดเตรียมกันยังไงในหมู่พี่น้องคริสเตียน
คือ ตามแผนการนี้เราจะไปวางเป็นตารางเป็นเดือน
อืม
ฉะนั้นช่วงไหนที่จะเดินถึงจังหวัดไหนเราจะพักที่สุเหร่าหรือเราจะพักที่โบสถ์คาทอลิก
อืม
หรือเราจะพักที่โบสถ์คริสเตียน
ครับ
หรือถ้าทางพราหมณ์ก็มีบางทีทางภาคอีสานที่เราเดินผ่านมาเนี่ยไม่มีโบสถ์พราหมณ์เท่าสักเท่าไหร่เราก็ส่วนมากจะไป concentrate ในการพักผ่อนของพระธุดงค์ทั้งหมด เอ่อเมื่อมาถึงจุดหมายของแต่ละวันก็จะไปพักโบสถ์คริสต์มั่งสุเหร่ามั่งหรือวัดพุทธ
มืดไหนก็อยู่ตรงนั้นน่ะนะ
มืดไหนอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
แล้วก็จะมีการเสวนาธรรมพูดคุยกัน
ครับ อืม
ในระหว่างสัตบุรุษที่มารอรับที่โบสถ์หรือรอรับที่ที่วัดที่ที่ที่วัดหรือที่สุเหร่า
อืม อืม อืม
เราก็จะนั่งคุยกันสัตบุรุษทั้งหลายพุทธชนทั้งหลายก็กินข้าวเย็นอะไรกันแล้วแต่แต่พระก็คงไม่ได้ฉัน
ครับ <laughs> ฉันน้ำฉันน้ำ
ฉันน้ำฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้มันบ่งบอกถึงเวลาพระพักที่ไหนเนี่ยจะเห็นความอัศจรรย์เกิดขึ้นที่นั่นก็คืออย่างพักที่โบสถ์นักบุญเจอราดที่ขอนแก่น
อืม อืม
แล้วก็ด้านหน้าด้านเยื้องไปหน่อยก็เป็นสุเหร่ามุสลิมอย่างเงี้ยเขาก็เป็นพี่น้องกันก็มาสัมผัสกันมาอยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเอาน้ำเอาท่ามาแลกกัน
ครับ อืม เขาอยู่กันแบบนี้อยู่แล้วเป็นวิถีอันปกติ
อยู่กันแบบนี้อยู่แล้วใช่ แล้วพอมาเจอโครงการอย่างนี้ทุกคนก็ชื่นชม
อืม
ที่จังหวัดพิษณุโลกก็ใหญ่มากนะฮะที่ขอนแก่นก็ยิ่งใหญ่
ครับ
ฉะนั้นแล้วที่มุกดาหารที่สิ้นสุดลงไปนี่ใหญ่จริงๆคือทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ให้วัฒนธรรมจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติลงมาต้อนรับคณะ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ทางวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะต่อไปนี้เราก็จะต้องขอความร่วมมือไป
ครับ
เพื่อให้งานจากเบตงไปถึงเชียงของประสบผลสำเร็จในขณะเดียวกันผมก็ในฐานะคาทอลิกผมก็จะทำจดหมายไปขอความช่วยความร่วมมือจากโบสถ์คาทอลิกต่างๆที่เรากำลังจะเดินผ่าน
ครับ
เพื่อให้จัดพิธีร่วมกันเสวนา
ครับ
อ่า
โดยการเรานำเอาหลักศาสนาหลักธรรมมาปรึกษาหารือกัน
ครับ
มาคุยแล้วมาวิเคราะห์กัน
ทำจดหมายไปเชื้อเชิญนะครับไม่ได้บังคับไม่ได้กะเกณฑ์นะครับเอาหัวใจมากองอยู่ในแผ่นดินอันอบอุ่นนี้อ่า
ในหลักความเชื่อ ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรก็แจมกันอยากได้ยากันยุงเพื่อไม่ให้พี่พราหมณ์โดนยายุงกัดก็มาเอาป้องกันกันพี่อ่าเข้ามีส่วนร่วมได้หมดเลยพี่พราหมณ์พี่อนันต์
เรื่องมากเลย
ได้ครับ ก็ได้ทุกคนครับ
อยากจะบอกไปยังพี่น้องชาวซิกแถวทุ่งสงไหมครับนครเยอะเลย
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาซิกหรือศาสนาอะไรก็ได้ ก็เชิญชวนมามาร่วมโครงการนี้ครับ เดินเพื่อสันติภาพครับ
ครับอ่าพี่พราหมณ์พี่พราหมณ์
เมื่อเมื่อเมื่อคืนตอนผมลงรูปอีกอันหนึ่งนะครับตอนที่มุกดาหาร
อ่า
มีคนหลายโทรหลายคนมาโทรหาว่าเออที่ ต่อไปเบตงแล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ย ทำยังไงที่เราร่วมกันได้
อืม
แล้วแล้วเลี้ยงอาจารย์อ่าอยากให้มีหลายคนถามอยู่คนไทยด้วยแล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยอินเดียด้วยอยากมีถั่วอยู่เพราะว่าตอนลง
อ๋ออยากมีส่วนร่วมอะนะฮะ อืม อืม
Facebook มันก็กระจายไปแล้วไปแล้วอืม
กระจายไปแล้ว
แล้วทีนี้ผมบอกว่าไม่ต้องคิดเรื่องนี้ว่าผักที่ไหนนนที่ไหนกินข้าวอะไรไม่ต้องคิด
อ่าไม่ต้องคิด
อืม
คุณแค่คิดว่า อีเวนต์เนี่ยเป็น historical and memorial
เออ เป็นประวัติศาสตร์เลย
คุณประวัติศาสตร์เลยและไอ้เรื่องเนี่ยมันเล็กๆไปอยู่เพราะว่าดูรูปกันเก่าอะ ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอะครับมีโบสถ์พราหมณ์ด้วยมีมีเจอแต่ศาสนาคริสต์อยู่
อืม ครับ
นั่งกินข้าวนั่งคุยกันได้หมดเรื่องนี้ไม่มีปัญหาครับ
ครับ มีเอกลักษณ์ ประจำ เอ่อของนักบวชด้วยแต่ละแต่ละท่านนะครับ
ใช่ครับครับ แต่ละท่านอะ
หลากหลาย
อยากให้ผมฝากว่าทุกทุกท่านที่อยากมาร่วม
อืมอืม
ก็ มาร่วมร่วมเราที่จะร่วมได้หมดเลย
ร่วมได้ อ่าใครมีไฟฉายแสงไฟฟ้าก็มาส่องสว่าง
ฟังเลยครับผม
ผ่านตรงไหนก็ส่องสว่างให้พวกท่าน
ครับ หมดตรงไหนก็ตรงนั้นผักได้ว่าไง
ตรงไหนยุงมากก็มาช่วย ให้ยุงไปที่อื่นเสีย
ไปที่อื่น
ครับ
อืม น้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอุ่นพร้อม
ทุกอย่างมันพร้อม
อืม
ไม่ได้มุ่งหวังอะไรเลย
ครับ ครับ
อืม สิ่งที่
พี่พรสิทธิ์
สิ่งสิ่งที่เราเห็นพบเห็นในขณะนี้นะครับว่าเอ่อสังเราเราก็ไม่อยากที่จะเหมารวมว่าสังคมเนี่ยขาดความสามัคคีโดยรวมนะครับแต่เรามองว่าในภาวะที่สังคมเนี่ยเขากำลังขัดแย้งกันแสดงว่าในจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่พบจุดที่เราจะนั่งเอ่อเขาเรียกเอาเข่ามาคุยกันจับเข่ามาคุยกัน
อืม จับเขาคุยกัน
ใช่ฉะนั้นในเรื่องของการเป็นต้นแบบหรือการเสนอแบบอย่างให้ชัดเจนเนี่ยผมว่าวันนี้เองสังคมเขากำลังเรียกร้องนะในระดับของชุมชนในระดับของสังคมจะอยู่ระดับไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขากำลังร้องเรียกว่าสามัคคีกันเถอะสามัคคีกันเถอะ
ครับ แม้ว่าจะช่องว่างเจเนเรชันมันจะห่างกันเยาวชนอาจจะไปติดอยู่ใน
ใช่ครับ
Twitter วันนี้ทิ้งก่อนทิ้ง Twitter มาดูว่า
ใช่ ครับ ใช่
นักบวชของเราพี่ๆศาสนิกของเราเดินอะไรกัน
ใช่ ฉะนั้นเขาบอกว่า
ตามหลังกัน
เวลาเวลาเวลาเขาจะนำแบบอย่างใดแบบอย่างหนึ่งมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเขา เขามักจะมองคนที่เป็นผู้นำของเขา
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผู้นำของทุกศาสนาที่เราเห็นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยบางท่านก็เป็นผู้นำบางท่านนี่ก็เป็นผู้แทน บางท่านนี่ก็เป็นลักษณะของการกลุ่มนโยบายหรือยุทธศาสตร์ใดก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยหันมา
ครับ
หันหน้า สามัคคีกัน
สื่อเองก็มันคันครับสื่อจะต้องตามเที่ยวนี้ผมจะได้ตามกัน
ครับ
ครับ
แต่สื่อน้อย เรารู้สึกว่าถ้าถ้าหากว่าทางผู้ดำเนินรายการเนี่ยกำลังส่งเมสเสจนี้เนี่ยไปยังเพื่อนสื่อมวลชนทั้งผองเนี่ยนั่นหมายความว่าเรื่องราวดีๆแบบธรรมะแบบนี้การเดินด้วยสันติ
ครับ
การเดินด้วยกันนำพาสันติ ถ้ามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนความคิดของทุกคนให้เห็นว่านี่คือรูปธรรมเชิงความสามัคคีแล้วนะผมว่าเพื่อนสื่อต้องทำหน้าที่ไปด้วยกันด้วยเช่นกัน
กล้องกล้องทุกกล้องจากมือถือของท่าน
ครับ
เวลาโครงการนี้ผ่านหมู่บ้านของท่านผ่านพื้นที่ทุ่งนาป่าเขาของท่านโปรดถ่ายรูปและก็ส่งขึ้นไปบน
ใช่
Facebook ส่งไปใน YouTube ตามสบาย
ใช่
ครับ
ครับ
พี่พรามอาถามก่อนสนใจมากขอครึ่งนาที
ครับ ครับ
ภาพเหล่านี้พอออกไปสู่อินเดียแล้วเป็นยังไง
ครับ มีคนโทรหาครับมีคนโทรหาว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือหมายความว่านำพาสันติ
พี่น้องอิน
walk together for peace ผมบอกว่าไม่ต้องคิดมากดูอันเก่ามหาตมะคานธีครั้งแรกที่อินเดียเดินก็คือเรื่องนี้แต่ท่านที่เดิน
อืม ครับ
มีรายการคนละเรื่องแต่ทีนี้รายการเนี้คือที่ที่เราเดินนะคือนำพาสันติระดับโลก
อืม
ไม่ได้ต่างกันที่ท่านมหาตมะคานธีเดินที่อินเดียครั้งแรก
อ่า สหประชาชาติจะมาร่วมกับเราเราก็ไม่ปฏิเสธนะครับ
นะครับ
ครับ
อ่าอ่าขอเชิญ
พูดถึงเรื่องสื่อนี่เราต้องขอขอบคุณสื่อมุสลิมไทยแลนด์
ครับ
ครับ
ที่ cover งานเดินของ ตะวันตกสู่ตะวันออกได้
อืม
ทุกรายการ
ครับ
ความจริงศาสนาแคทอลิกของผมของเราเองก็มีสื่อสื่อมวลชนแคทอลิกแห่งประเทศไทย แต่ก็คงไม่ได้เสนออะไรมาก
ก็จะมีช่อง White Channel นะ
อ่าเข้า
ที่ผมเห็นการการสื่อเรื่องราวเหล่านี้ก็คือ
ใช่ครับ ฉะนั้น
ครับ
White Channel ครับ
ก็ขอขอบพระคุณสื่อมากที่
อืม
โดยเฉพาะรายการสภากาแฟที่ให้โอกาสพวกเราได้มา พูดถึง จุดมุ่งหมายและเจตนารมณ์ในการเดินครั้งนี้
นี่ยิ่งใหญ่มากครับ
ครับ
นะครับอ่าจะเดินกันวันที่สิบสามพฤศจิกา เดินกันไปเรื่อยๆจากเบตงชายแดนใต้จนไปถึงเชียงของจังหวัดเชียงราย
ครับ
พี่นันครับคราวนี้แหละฮะเราจะได้รู้ว่าโอ้มีพี่น้องชาวซิกอยู่ที่ไหนบ้าง ไม่ใช่อยู่ที่พาหุรัตน์อย่างเดียว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
<laughs> ครับ
<laughs> จริงๆก็มีทั่วโลกครับ
<laughs> อยู่ทั่วประเทศเลย
ครับเออ
ทั่วโลกทั่วประเทศแล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องห่วงอะไรเนื่องจากเราก็อยู่กันทุกศาสนาอยู่แล้วได้มาร่วมเดินทุกวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็มากันได้เลยครับ
ครับวันก่อนไปที่ทุ่งสงนครไปตรังเราก็เจอพี่น้องชาวซิกที่นั่นนะครับ
ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย เจอครับเจอครับ
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่พาหุรัตน์เสมอ
ไม่ครับที่มุกดาหารผมก็เจอครับ
ผู้คนเข้าใจผิด
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ไปอยู่สุขุมวิทแล้ว
อยู่สุขุมวิทอยู่สุขุมวิท
ยะ ยะลายะลาก็เยอะนะยะลายะลาก็เยอะ
เยอะครับเยอะ
ยะลาก็มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
หลวงพี่หมีครับมีอะไรอยากจะสื่อสารถึงสังคมนะครับสิบสามพฤศจิกาถึงสิบสามมกราเนี่ย
ครับ
ใช้เวลายาวนาน
ก็ประมาณสองเดือนนะครับเริ่มเริ่มเดินวันที่สิบสามก็
สองเดือนเดิน
จากเอ่อเบตงก็เข้ายะลาเข้าปัตตานีหาดใหญ่สงขลานครสุราษฎร์ชุมพรประจวบนะฮะเพชรบุรีราชบุรีแล้วก็มานครปฐมกรุงเทพแล้วก็ขึ้นไป นนทบุรีปทุม ชัยนาท นครสวรรค์ พิษณุโลก แล้วจะไปถึงเชียงใหม่ แล้วก็สุดท้ายที่เชียงรายนะครับ ก็อยากจะให้เชิญชวนให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับกับประวัติศาสตร์ชาติไทยในการที่จะเดินทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ ใครอยากจะทำสัญลักษณ์จากใบไม้ ทำจากธง ทำจากใบตอง
ครับ
ทำขนมนมเนย กล้วยบวชชีก็เชิญ
ครับ
ครับ
ขนมนมเนยมาเลี้ยงพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่ปฏิเสธกันขอเรียนเชิญ
ใช่ครับ ใช่
อืม ร่วมบุญกันได้หมดเลย
ครับถึงกรุงเทพประมาณยี่สิบเอ็ดธันวานะครับ
ครับ
ก็
อืม
จะถึงเชียงใหม่ก็ ประมาณสักต้นเดือนเอ่อกลางประมาณวันที่สิบ
อ่า
มกราครับ
วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาถึงที่ไหนนี่ก็คงจะสนุก
คือหมายกำหนดการของวันที่
<laughs>
ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ยเราจะตัดการเสวนาที่กุฎีจีน
กุลีจีน
ครับ
เพราะจะมีทั้งโบสถ์คริสต์สุเหร่า
อืม
น่าสนใจ
แล้วก็ว่าโบสถ์พราหมณ์
ก็
อืม
ตรงนั้นจะเป็นศูนย์กลาง
วัดวัดประยูรวงศาวาส
วัดประยูรวงศาวาสฉะนั้นตรงนี้เป็นสี่ สี่
ศาสนิกใหญ่
ศาส
ศาสนิกเสวนา
ศาสนศาสนสถาน
ศาสนสถาน
ที่ เราจะเข้าไปทำร่วมกันทำกิจกรรม
เป็น dialogue นะศาสนเสวนา
ศาสนเสวนา
ครับ
ศาสนิกสัมพันธ์ครับ
ครับ ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ โครงการเดินด้วยกันนำพาสันติเดินในแผ่นดินไทยนะครับ คณะพระธุดงค์เพื่อสันติภาพและศาสนิกชนทุกศาสนา นะครับ Walk Together for Peace นะครับ เริ่มเดินจากเบตงถึงเชียงราย เริ่มต้น สิบสาม พฤศจิกาถึง สิบสาม มกรานะครับ ก่อนจบวันนี้ขอเอา เอ่อ พุทธพจน์ที่มีความหมายนะครับ เธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลกใบนี้ เพื่ออนุเคราะห์ประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ผมคิดว่าเป็น เอ่อ คำพูดที่มีความหมายและไพเราะเช่นกันนะครับ พี่ๆมีอะไรจะฝากก็เชิญฮะ คนละครึ่งนาที เชิญครับพี่ฟอร์สี
ครับก็อยากจะฝากพี่น้องชาวไทยมุสลิมแล้วก็พี่น้องทุกๆศาสนานะครับ สิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดก็คือให้เราเห็นคุณค่าการมีทัศนคติที่ดีต่อภารกิจที่เราทำก่อนเพราะว่าพลังส่วนของการมีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากร่วม แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกน่าเบื่อรู้สึกเครียดทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมจะต้องรวมตัวบรรดาศาสนาต่างๆมาอยู่รวมกันด้วยบางทีความเข้าใจเหล่านี้พี่น้องอาจจะมองว่าทำได้หรือไม่ได้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยข้อจำกัดอะไรต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นในประเด็นที่เรากำลังเดินในขณะนี้เนี่ยหรือทำอยู่เนี่ย คือประเด็นของการทำให้การร่วมมือให้มันเกิดขึ้น
ทำแล้วทำได้
นะครับ ทำแล้วที่ไม่ได้ไปขัดกับหลักการศาสนาใดๆ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องของการจับมือนะครับแล้วก็เสวนากันแลกเปลี่ยนในเรื่องของหลักธรรมคำสอนซึ่งกันและกันเพื่อจะได้เจอเจอจุดของการเรียนรู้ศาสนาของเพื่อนไปด้วยกันด้วยนะครับ
ครับอ่า อ่า คราวนี้ล่ะ
อืม
สำนักข่าวอินเดียจะได้ตาม
ได้ครับผมจะเขาเล่าให้ฟังว่าอ่าให้ทุกคนพี่น้อง
ครับ
อาจจะฮินดูอาจจะซิกอยู่ที่สวนในกรุงเทพตอนที่เราเข้ามาคณะเข้ามากรุงเทพอยากให้ทุกท่านมาเข้ามาร่วมงานก่อนครับ
อืม ครับ
อืม
ครับพี่อนันต์เชิญฮะ
ก็จริงๆอยากให้ทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่อยากให้เข้ามาร่วมเดินด้วยกัน
ครับ
เพื่อคลายความเครียดกับชีวิตประจำวันด้วยนะ
ไม่จำเป็นต้องเดินจากปลายสุดถึงเหนือสุดเดินได้ทุกๆพื้นที่เดินได้ทุกช่วงเวลา
ไม่จำเป็นครับ เข้ามาร่วมกันเป็นช่วงๆก็ได้ครับ
อ่ากิโลสองกิโลก็ได้
ได้หมดครับ
อืมอืมอืมพี่จักรี
ผมก็อยากจะขอเชิญพี่น้องคาทอลิกและก็คริสเตียน ที่อาศัยอยู่ในเส้นทางที่คณะพระธุดงค์เดินผ่าน ออกมาร่วมมือร่วมใจกันเดินด้วยกัน สร้างสันติ แล้วก็สวดภาวนาร่วมกันเพื่อสันติภาพให้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย
ครับครับ
อันนี้ผมขอเชิญชวนครับ
ครับหลวงพี่หมีมีอะไรจะฝากเชิญฮะ
ครับ ก็เราเดินเพื่อสันติภาพเป็นปีที่สามแล้วนะครับ
ปีที่สามแล้ว
ในปีที่หนึ่งในเดินที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาพี่น้องชาวอเมริกันชาวศาสนาคริสต์ก็มาร่วมเดินกันทุกวัน
ความมหัศจรรย์เกิดแล้วเช่นกันเดินด้วยตีน
ครับ ครับ มาเดินมาเดินด้วยกันเป็นจำนวนมากทุกวัน
ด้วยหัวใจ
ปีที่ผ่านมาเดินในประเทศที่นับถือศาสนาฮินดูศาสนาอิสลามก็มีพี่น้องชาวฮินดูชาวอิสลามมาร่วมเดินด้วยทุกวัน
ครับ
นะครับปีนี้เดินในประเทศไทยก็อย่าให้น้อยหน้าประเทศอื่นก็ให้มาร่วมกันเดินเพื่อสันติภาพร่วมกันให้ให้ปรากฏในโลกของเรา
ครับ ครับ ครับกราบนมัสการขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่อนันต์พี่พราหมณ์นะครับพี่เผาซีพี่จัก
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เจริญพร
ริดนะครับ
ขอบพระคุณทุก
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ท่านครับครับผม
ลารายการเลยครับ